เซอร์ไพรส์สาวลาวแอบบินไปเล่นสงกรานต์ด้วยที่เวียงจันทร์ เดินไปไหนแล้วนะทำไมเร็วจังวะหรือผมออกมาช้าไหมวะตอนนี้ผมกำลังหลบสาวลาวอยู่ ทำอะไรอะ สงกรานต์ที่ลาวนะครับไม่ต้องเล่นบนบนบกนะเล่นในน้ำเลย
บอกเลยพี่ดำเดือดแน่
เดือดอะไร
โดนปะแป้ง โดนซ้อมซ้อมเป็นกุ้งซุปแป้งทอด ไม่ดีนะ
ได้ลง YouTube แน่ ลาวลาวลาว ตั้งแต่เราทำคลิปที่ลาวมานะครับเรายังไม่เคยถ่ายสงกรานต์ที่ลาวให้ทุกคนได้ดูเลยซึ่งจริงๆก็เคยถ่ายแล้วแหละตอนนั้นเนี่ย footage มันหายไปและในปีนี้ครับผมก็จะมาพาทุกคนไปดูสงกรานต์ที่ลาวโดยการที่ผมไปครั้งเนี้ยผมไม่ได้บอกใครเลยครับเป็นการเซอร์ไพรส์สาวลาวด้วยวันนี้ผมก็เลยทำการนะครับจองตั๋วเครื่องบินบินตรงไปที่เวียงจันทร์ประเทศสปปลาว ไปดูนะครับว่าตอนนี้ลาวเป็นไงก็ฝรั่งมาเยอะมากเลยนะต่างชาติ นี่เขาก็มาเที่ยวสงกรานต์ที่ลาวนะเนี่ย นี่คนไทยนะ <laughs> นี่คนจีน
ไทยแม่ยูทูบเบอร์ไทย
<laughs> ไปมาจากไหนกันนะเนี่ย
ยู เอส เอ
อ๋อ ผมมาจาก ยู เอส บี ครับ <laughs> จริงๆสาวลาวก็รู้อยู่แล้วว่าผมไปลาวในช่วงสงกรานต์แน่นอนแต่ในวันนี้คือวันที่สิบเมษายนครับผมได้ทำการคุยงานกับลูกค้าซึ่งเป็นการคุยงานจริงๆครับแต่ผมก็ปิ๊งไอเดียหนึ่งออกมาได้ว่าเราเอางานนี้ประสานไปยังนานากับปาเป้าให้ไปทำการลงพื้นที่ที่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับเพื่อถ่ายรูปสินค้า Snake Brand เนี่ยที่ลาวมีขายไหมแต่ผมใช้งานตัวนี้แหละในการ <laughs> หลอกล่อให้สาวลาวออกมาข้างนอกบ้านนะครับและก็ทำการดิ่งไปที่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทันทีเพื่อไปดักรอสาวลาว ตอนนี้ นานาถึงที่ห้างที่ผมอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็ส่งรูปมาจริงๆนะครับทำงานดีมากเลย ส่งรูปถ่ายมาให้ตามบรีฟเลยนะครับ นี่ เยอะมาก <laughs> คือผมบอกให้เขาเนี่ย ขึ้นมาชั้นห้านะก็คือตรงนั้นนะตรงด้านหลังผมเนี่ย มันคือบันไดเลื่อนขึ้นมา แล้วผมก็จะเดินไปเซอร์ไพรส์เลยแล้วเขาขึ้นมา แล้วเราเขาอ่านแล้วก็ตอบแชทมานะครับ ตอนนี้นาตอบมาแล้วครับว่าเค โอเคนะฮะโอเคแสดงว่ากำลังเดินขึ้นมา ผมต้องเปิดกล้องรอแล้วแหละเผื่อเขาเดินมาตรงนี้ เผื่อขึ้นลิฟต์มาจบเลยนะ ลองแกล้งๆเดินไปดูดีกว่า ไปนั่งฝั่งโน้นดีกว่าจะได้แบบ แกล้งๆแอบเห็น นี่ด้านหลังผมนะ นั่นคือประตูออกไปสู่ ทางที่เขาจะขึ้นมายังไม่ใช่ ส่งมาแล้วครับทุกคน มามาถ่ายรูปส่งมาแล้วแสดงว่าอยู่ข้างหน้านี้ละ เดี๋ยวเราจะออกไปดูกันว่า จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะฮะนานาปะเป้า เอาหายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ ลงมาแล้วเหรอ เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เดินไปไหนแล้วล่ะทำไมเร็วจังวะ หรือว่าผมขึ้นมาช้าไป หรือผมออกมาช้าไปวะ สวัสดีครับ
ไปรูปหนูครับ
ได้ครับ ต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้กำลังเซอร์ไพรส์สาวลาวอยู่ ต้องหลบๆอ่ะ เนี่ยต้องมาถ่ายตรงนี้ด้วย หลบถ่ายมาหลบๆอ่ะ เอาไหนกล้องอ่ะเอาไหนกล้องอ่ะ ครับขอบคุณมาก มัน <laughs> อ๋อ มี เอฟ ซี จำได้เยอะนะตอนนี้กำลังแอบแอบอยู่นะเนี่ย <laughs> อ่า
โอเค
สบายดีสบายดี ตอนนี้ผมเห็นแล้วทุกคนเห็นนานากับป้าเป้าแล้ว หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเห็น คิดก่อนว่าเอาไงต่อดีวะ นิวจะเอาไงต่อ <laughs> สบายดีครับ นี่ก็สาวลาวเต็มเลย ผมจะเอาไงดีวะเนี่ย ผมแกล้งไปแอบในร้าน Apple เนี่ย ขอถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ ขอมาหลบมาหลบเซอร์ไพรส์อยู่ตรงนี้ได้ไหม ขอขอขอนั่งหลบหน่อยได้ไหม ใช่ใช่เขาลงมาแล้ว ใช่ใช่ใช่หลบหลบหลบแกล้งแกล้งหลบก่อน <laughs> เดี๋ยวผมแกล้งหลบนะครับอยู่หลังกระเป๋า เอา ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เอ้า
เอ้ยเอ้ยระวัง ระวัง
มาตอนไหนเนี่ย อะ ใคร
อะไร
มาจากใคร ไม่เอา
ยายเขา
นั่งอยู่ตรงนี้ไงไม่เห็นเหรอ อยู่แล้วป้าเป้า
รออีกร้านน้ำอะ
เรียกป้าเป้าขึ้นมาดิเซอร์ไพรส์อีกรอบหนึ่ง
อะไรอ่ะมาตอนไหนเนี่ย
ตกใจ
ตกใจเสียงใครคุ้นๆวะ
อันนี้ผมจะไม่หลบมากนะหลบอย่างนี้ว่ะ เดี๋ยวเหลือป้าเป้าอีกคนหนึ่งนี่นานๆ เซอร์ไพรส์กี่คลิปแล้วไม่รู้เซอร์ไพรส์ของคุณ
อะไรอีก ผิวไหน
ไม่ลอยค่ะ
เช็ดดูกล้องดู ไม่ได้สวย ไปกับลำโพง
อืม
ยับเข้ามาอีกดู เดี๋ยว
เอ้า เอ้า
งงงง
เอาทำไมหน้าเหมือนพี่ดำจัง
งงงง
เอางงเลยนึกว่าพนักงานตอนแรกอ่ะ นี่เหรอเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ให้เรามาเช็คห้าง
โอ้โหเนี่ยเดินทางมาจาก ประเทศไทยเมื่อเช้าเนี่ย รู้สึกไงบ้างอันนี้
ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาเร็วแบบไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้เพราะว่าพอพูดว่าตอนแรกประมาณช่วงประมาณสิบสองสิบสามอ่ะ เออแล้ววันนี้พี่ดำให้ให้ภารกิจมาคือมาถ่ายห้างให้เขาว่าเหมือนมาดูของสินค้าเนี่ยแหละ
อืมใช้ลูกค้าเป็นข้ออ้างนะครับซึ่งก็เป็นงานลูกค้าจริงๆเนี่ยแต่ว่า มาถ่ายที่นี่ ก็เดี๋ยวให้นานาปะเป้าพาดูสงกรานต์ที่ลาว
อ่า
คนไทยยังไม่เคยเจอ
ดูตั้งแต่เริ่มวันตั้งแต่เริ่มวันแรกเขาทำอะไรกันบ้างรดน้ำดำหัวอะไรยังไงอะไรประมาณนี้หรอ
ดูแบบประเพณีของคนลาวใช่ไหมวัฒนธรรม
ก็เอาทั้งหมดอะเอาอะไรก็ได้ที่แบบเป็นสงกรานต์อะ ไปจะพาไปพาไปไหนนะ
จะพาไปที่บ้านไปพาไปดูรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ประเพณีของคนลาว ช่วงสงกรานต์เขาจะทำกันทุกคน
ใช่ คนไทยก็ทำ
ทุกคนจะกลับบ้านแล้วก็ไปทำแบบนี้
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า ฟ้อนรำวง ฟ้อนรำวง
ฟ้อนรำวง
คนเราชอบฟ้อนกัน
ฟ้อนรำวง
ให้พรรับพรแล้วก็รวมญาติญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นวัฒนธรรม ที่มีมานานแล้วเหมือนกันนะ
ใช่แบบอยู่แบบญาติอยู่ไกลอยู่นู่นอยู่นี่แล้วก็นัดมารวมตัวกันอย่างเงี้ย
ก็คล้ายๆสงกรานต์ที่ไทยครับก็คือปีใหม่ไทยนั่นแหละ
แล้วแต่ใจนะคะ
เลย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  นี่ ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง คนแบบ ให้เท่าไหร่ได้กลับมาเยอะกว่าเดิมนี่
ถือว่าเป็นวันปีใหม่
ใช่
มันยืนๆนำกัน โอ้ย ได้คอนเทนต์ก็ให้เฮงๆปังๆคนเบิ่งหลายๆ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะโดยเป็นที่สุด เด้อ คนอื่นก็ให้สุขภาพ
เมตตาสงสารกัน
เดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้คนฮักคนแพงมีแต่คนเมตตา มีแต่ความมันดีความงามคิดถึงใดก็สมมากมากปรารถนาทุกการเด้อ
โอ้ขอบคุณมากครับได้เงินด้วยวันนี้
โอเค
พระในบ้านของวันลาง กำลังเดินทางไปเที่ยววังเวียงนะครับ วังเวียงก็เหมือน feel เหมือนแบบเขาใหญ่หรือบางแสนอะไรเงี้ยจากกรุงเทพอ่ะ อันนี้คือไปกับ ที่บ้านนานาใช่ไหม
ใช่ อีน่ารักจัง
เออ
ใครอะน่ารัก
ไหนมีใครไปบ้างพาดูอธิบายหน่อย
มีหนู มีแม่
กับดำกับเจนี่
พ่อตู้
พ่อตู้ก็คือ อะไร
เดียวกันวันนี้นะ
ตาตาใช่ไหม
ป่าเอออันนี้แม่ตู้
อ๋อสวัสดีครับ
คุณยาย
คุณยาย
อันนี้กับตู้
ยายเล็ก
ตู้รอง
ยายเล็กยายรอง
ยายเล็ก ยายรอง
ยายหนึ่งยายสองค่ะเที่ยวลาววังเวียงจะไปวังเวียงกันค่ะ
เที่ยวลาวครับ ไปวังเวียงนะครับ
อันนี้กับตู้
ค่ะ
ตู้คุยกับตู้ต่อตู้
เออ
ตู้หลาย
ลูกสาวล่ะ
กับตู้ ใช่นี่คนเล็ก
อ๋อ นี่ก็พี่ชายใช่ไหมครับ พี่ชาย
บายดี
อ๋อ เป็นหมอหลายคนเลยครับ อ๋อ ผม ผมก็เป็นหมอ
หนูเป็นหมอเดา
ผม ผมหมอดู
อันนี้ก็ที่เราก็เรียกว่าตู้เหมือนกัน
เริ่มเริ่มเริ่มไปเที่ยววังเวียงเริ่มมื้อนี้
อ๋อ
ปีใหม่ไปเล่นน้ำทีมเดียวทีมเดียว
ซื้อทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
โดยไม่ได้นัดหมายครับ
ถ้าใครอยากดูคลิปหนูเที่ยวกับครอบครัวก็คือเมนมาได้นะคะ จะเอาไปลงในช่องสาวลาวไปไหน
อันนี้ไปกี่คันเนี่ยรถไปกี่คันนะ
สามสี่คันสามคัน
สาม
โอ้โห ไปสามคันเลย
ลูก
แต่คันนั้น
เราขึ้นคันนี้
อ๋อ นี่ก็เป็นทริปแรกเลยนะครับที่ผมได้มาเดินทางจากเวียงจันทร์ไปวังเวียงกับครอบครัวของนานากับป้าเป้าจริงๆนะครับรถที่ไปกันทั้งหมดน่าจะเกินหกคันครับ ซึ่งเรามาเที่ยววังเวียงเนี่ยแบบไปเช้าเย็นกลับนะครับจริงๆแล้วระยะทางการมาวังเวียงจากเวียงจันทร์นะครับจะใช้เวลาการเดินทางในสมัยก่อนเนี่ยประมาณห้าชั่วโมงแต่เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเรามีทางด่วนจึงทำให้การเดินทางใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ที่วังเวียงเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับถ้าเปรียบเทียบกรุงเทพเนี่ยก็คือบางแสนจุดเด่นของที่วังเวียงนะครับจะมีแม่น้ำอยู่แห่งหนึ่งเรียกว่าแม่น้ำซอง เพลงดังกว่าเดิมอีกครับตอนนี้ ลำโพงตัวเบ้อเร่อเลยข้างบน ญาติพี่น้องของนานาปะเป้าเนี่ยเยอะมากๆครับและส่วนใหญ่ครอบครัวของนานาปะเป้าก็จะทำอาชีพเกี่ยวกับการแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลนะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับก็ผมนั่งเรือโดยมีพี่สองคนที่เป็นหมอนะครับคอยพายเรือซึ่งผมปลอดภัยแน่นอนการเล่นสงกรานต์ที่วังเวียงเนี่ยเขาจะเล่นกันในน้ำแบบนี้เลยครับ สงกรานต์ที่ลาวนะครับไม่ต้องเล่นบนบนบกนะ เล่นในน้ำเลย เมื่อวานนี้เราดูบรรยากาศ ตอนไปวังเวียงแล้วใช่ไหมไปเที่ยวกับครอบครัวฮะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะไปดูบรรยากาศการเล่นสงกรานต์ของวัยรุ่น แล้วก็ไปส่งน้ำพระด้วย นี่ครับบรรยากาศ ในวัดนะ คนก็มาทำบุญพร้อมกับเล่นน้ำไปด้วย นี่ครับดูหลังกระบะ
เขาจะอยู่สองเรา
<laughs> อันนี้คือทำอะไรครับนานา
มาเอาน้ำส่งพระ
ไม่ใช่ครับ อ๋อเป็นน้ำสรงพระ
อืมมีมะกรูดแล้วก็ดอก อันนี้เขาเรียกว่า
ดอกคูณ
ดอกคูณ
ดอก
อืมไหนลองดมสิ
เขาห้ามดม
อ๋อเหรอ
ไม่ให้ดมได้
เขาไม่ให้ดม
เพราะว่าอะไร
คาลัม ตา
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่ดี
อันนี้เอาไปบูชาองค์องค์ปู่เหรอหรือว่าองค์อะไรสักอย่างองค์พญานาค
อ๋อนี่พญานาค
ขอพร
ที่เรามานี่คือวัดอะไร
วัดป่าเลไล
วัดป่าเลไลที่กรุงเทพก็เอ๊ะที่ไทยก็มีนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออวัดป่าเลไล
ทำใหม่นี่เพิ่งเปิดใหม่
ผมก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้นะที่ไทยอ่ะ มาทำที่ลาวนี่แหละ ตรงนี้คือเย็นมากครับเวลาพระให้น้ำมนต์เนี่ยเป็นน้ำมนต์พิเศษเย็นมาก ไม่ใช่เลยหรอกมีพัดลมตัวใหญ่ เขาก็เหมือนแบบว่ามาเล่นสงกรานต์กันใช่ไหมแต่ก่อนจะไปเล่นก็ต้องมาไหว้พระก่อนอะไรเงี้ย นี่ครับมาเป็นแก๊งกัน แก๊งที่พร้อมจะไปเล่นสงกรานต์ สายบุญนะเนี่ย มาทำบุญเหรอ
มาทำเมียว่ะไอ้มาทำเมียว่ะ
มาต่อกันอีกวัดหนึ่งฮะ ว่าวัดนี้นะครับติดกับแม่น้ำโขงนะแล้วก็จะมี พญานาคอยู่สององค์ ที่คนมาบูชานะครับ นี่คือสภาพน้ำโขงนะครับตอนสงกรานต์ แห้ง โอ้ดูแม่น้ำโขงไหลแรงมาก พี่โตโน่มาว่ายข้ามตรงนี้ก็เรียบร้อย ไหลไปเลย ตอนนี้นานาพา ถึงวันที่นานาจะพามาดูการเล่นสงกรานต์ที่ลาวจริงๆนะ
จะพาไปเดินซอยสีหอม ทุกปีคือสีหอมคือเดือดทุกปีอ่ะ
อ่าอันนี้ก็คือการ เล่นสงกรานต์สไตล์วัยรุ่นเวียงจันทน์นะครับเมืองหลวงของสปปลาว
ก็เล่นเส้นนั้นเส้นเดียวเหมือนเส้นถนนเนี่ยเส้นนี้แล้วก็แบบอยู่แบบเยอะๆแบบเยอะๆเลยอ่ะเหมือนเส้นสายลมที่ไทย
สีลม
เออสีลม บอกเลยพี่ดำเดือดแน่
เดือดอะไร
โดนปะแป้ง โดนซ้อมซ้อมเป็นกุ้งซุปแป้งทอด หนูอ่ะหนูเป็นคนชอบหลบ หนูหลบเก่ง หนูไม่โดน
โอเคครับไปดูว่าคนลาวจะรู้จักผมเยอะแค่ไหน มาละฉีดมาละ
ไอ้ผมเป็นเขยลาวปะ
สบายดีครับผม อ๋อ นี่ที่ทำใน TikTok ใช่ไหมครับ TikTok กับ YouTube
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอฟ ซี เด้อ
เอฟ ซี เหมือนกันครับ ช่องช่องช่องชื่ออะไรนะ สาว สาวลาวใต้ใช่ไหม
แมน
อ่า อินฟลูเอนเซอร์ลาวนะครับ
ปะแป้งด้วยเด้อ
ได้ครับ
โดนไปแล้วหนึ่งดอก
นี่ครับ ในบูธเขาก็มีทหารตำรวจรักษาความปลอดภัยด้วยนะ
เย้หนูหนูจะกลายเป็นกุ้งซุปแป้งทอดแล้ว
เจอยูทูบเบอร์ลาวใช่ไหม
ใช่
ก็มีทั้งคนไทยคนลาวคนต่างชาตินะครับอยู่ที่นี่วัยรุ่นลาวนะ แล้วก็ผู้ใหญ่ต่างชาติ เย็นไม่ไหว
นี่หนูก็โดนเหมือนกันนะ
บ๊ายบาย
มาแม่มาแม่ ถ้าที่หนูสังเกตอะประเทศเราอะผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชาย
อืม
ใช่ไหมแต่อยู่ที่
ก็เป็นเป็นทุกประเทศแหละ ตอนนี้ไทยก็
เหรอ
ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิง
แต่หนูอยู่ไทยอะเห็นเจอแต่ผู้ชาย ขอน้ำหน่อยค่ะ
เอารดน้ำรดน้ำรดน้ำเย็นเลยไหมเป็นเมืองเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็ก็คือรวมกันอยู่ในจุดเดียว สามารถเดินเชื่อมกันได้ทั้งหมด เหมือนเอาสีลมข้าวสาร แล้วก็บางแสนมาต่อกัน เพราะว่ามันเดินไปถึงถนน เอ่อ เดินไปถึงริมโขงได้เลย อ๋อ เด็กๆ มาเล่นกันเยอะนะ เด็กๆ ที่ลาวนี่คือ อายุสิบเอ็ดสิบสองก็มาเดินเล่นกันในถนนแล้วนะ
ขับรถกันแล้วขับมอเตอร์ไซค์กันแล้ว
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วนะ อันนี้คือบูธที่แบบว่าสถานที่จัดให้เล่นน้ำอะไร มีเพลงมีดีเจ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ประเทศลาวนี่เป็นเมืองของการกินเบียร์ และที่นี่ก็
ชน
ขายได้อย่างทุกที่อ่ะ มีทุกที่มีขายหมด ก็ซะหน่อย
แล้วเราเข้าได้เหรอ
กินน้ำเขียวซะหน่อย กินน้ำเขียวไปเล่นน้ำไปก็สบายใจอยู่ อันนี้เล่นแบบมินิมอล มินิมอลเล่นแบบมินิมอล
น้อยแต่มาก
<laughs> ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ คือถนนมันก็จะเชื่อมกับ พอเดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นริมโขงซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่แบบเป็นตลาดนัดริมโขงอะไรเงี้ยตลาดนัดกลางคืนนะซึ่งเขาก็มีการจัดงานเหมือนกัน
เส้นนี้ก็มีอีกรอบ
สามารถเดินเชื่อมกันได้หมดเลยไม่ต้องนั่งรถเดินได้หมดเกือบทั่วตัวเมืองนะครับ ในการเล่นสงกรานต์อืมอิ่มแป้งแล้วอิ่มแป้งแล้ว <laughs> ขอบใจครับขอบใจครับอันนี้ก็คือตลาดริมโขงนะครับ ที่เราเดินมาถึงแล้ว ข้ามไปตรงฝั่งแม่น้ำโขงก็จะมีงานเครื่องบินขึ้น นี่คือบูธที่ผมบอกนะครับ เป็นบูธของเบียร์ลาว
ผู้ชายฝั่งนั้น
อยู่แท้หวะอยู่แท้หวะเป็นน้ำกันเนาะกับงานเบียร์ลาวมิวสิกโซนเนาะของพวกเขาสำหรับปีใหม่ลาวประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะอ่าเอ็กซ์เฉินเนาะ
มีคนช่วยถ่าย insert ให้นะเมื่อกี้ นี่คือคนนี้
สามสัมผัสเนาะซ้ายขวา
<laughs> คนนี้เขาช่วยถ่าย insert ให้เราเมื่อกี้นะครับ
เออผู้ใดวินเวียนเนาะเต้นหลายมันหลายมวนหลายสั่นสะเทือน
ขอบใจครับผม เอาจริงๆอากาศมันร้อนนะ แต่ว่าเหมือนเล่นน้ำตลอดมันก็เลยแบบไม่ร้อนอะแต่พอมายืนตรงถนนนี้คือรู้สึกได้เลยว่า รู้สึกได้เลยว่าอากาศมันร้อนพื้นพื้นถนนมันร้อนมากอะเพราะที่ลาวช่วงนี้นะแบบประมาณสี่สิบกว่าองศา คนก็จะออกมาเล่นกันช่วงตอนเย็นๆค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยแหละเพราะว่ามันร้อน มันจะไม่ไม่ร้อนเกินไป
เด็กที่เราเด็กที่เราสิบสิบสิบสามปีคือเข้าผับเข้าบาร์เข้าร้านเหล้าได้แล้ว
จ้ะ <laughs> โอ้โห
นี่อันนี้เราจริงให้มีตังค์ไปจ่ายเขาเขาให้เข้าแล้ว
อ๋อสาวสาวสาวน้อยนะครับ สาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
สิบห้า
สิบห้าอีกคนสิบห้าหมดเลยเหรอ
สิบห้าหมดเลยครับ
โอ้ยังอายุน้อยมาเดินเล่นแล้ว สาวลาวใช่ไหมอายุเท่าไหร่ครับ
เก้าปี
อายุยี่สิบในอายุยี่สิบไม่โกหกใช่ไหมอ่ะทำไมดูทำไมดูเด็กจังเลย
โอ้ยคนหน้าเด็กน้อย
มันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่
อ๋อ
ไม่ดีนะ
ลงลงบอกเลยว่า
นี่หน้าผมมีหยัง
เอออ้าวเต็มเลย มาทดสอบสังคมอีกไหมพี่ เออ เออ What's up ได้ลง YouTube แน่ ลาวลาวลาว Yes ลาวเจอกันใน YouTube มีหลายแป้งมากเลยตอนนี้มีทั้งแป้งกินมีทั้งแป้งทำขนม ที่นี่นะครับสิ่งที่ต่างจากประเทศไทยคือ ผมรู้สึกว่าทุกคนจะใกล้ชิดเข้าถึงกันมากกว่าที่กรุงเทพ เนื่องจากว่ามีความเป็นเมืองเล็กๆนะครับ แล้วก็จึงทำให้การเล่นน้ำที่เนี่ยผมรู้สึกว่าสนุกมากสำหรับใครที่ชอบการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนหรือว่าเป็น extrovert นะครับก็มาที่เวียงจันทน์นี้ได้เลย แต่ผมก็สัมผัสได้ว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่ประเทศลาวในตอนนี้นะครับจะอยู่ในขั้นที่เศรษฐกิจค่อนข้างแย่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องอากาศร้อนเนี่ยคนลาวก็ยังสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ แล้วผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสปปลาวให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ครับ